สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นะครับพี่ๆวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันนะครับพี่ๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะก็ขอให้นะครับเนาะอะไรที่ไม่ดีนะครับหรือว่า แนวทางนะครับแนวทางที่ไม่ดีนะครับขอให้ผ่านพ้นไปกับปีนี้นะครับขอให้ปีใหม่เนี่ย อะไรอะไรก็ขอให้ปังๆเฮงๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามก็ขอให้ได้รวยนะครับเฮงๆนะครับผม ก็สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นั้นรอบเช้านั้นหลุดนะครับรอบบ่าย นั้นมาอยู่นะครับ ก็เช้าเนี่ยผมให้4กับ0เนาะผลที่ออก738กับ73เนาะ นะครับของเราไม่มีนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยในรอบเช้าหลุดไป ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง6รูด2นะครับผลที่ออก4 6 2 4 5นะครับพี่ๆก็ของเรา มา2ตัวเด่นเลยเนาะ6หรือ2นะครับใครเอา6หรือ2ไปวิ่งรูดก็เข้าไปที่62นะครับตรงๆเลยนะครับพี่ๆก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับแนวทางในรอบบ่ายนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของวันที่31ธันวาคมนะครับก็ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนนะครับทุกครั้งแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่ เพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้าน แอดมินนะครับเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางนะครับวันนี้ ในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่งนะครับ วิ่งไปที่เลข7นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข3นะครับ32 34 35 72 74 78 3ตัวนะครับ732อันนี้ในรอบเช้านะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่าย นะครับผมให้วิ่งไปที่1สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข7 14 15 16 72 75 76 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 175 นะครับ นี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับก็ขอบคุณนะครับกับการกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ